หาตัวไม่เจอได้ยินแต่เสียง ขึ้นสูงแล้วมั้ง ได้ยินแต่เสียงจ้ากระจันเลอะไร แค่น้อยอิ่มแล้วนอนแล้วค่ะ นอนตอนนี้นอนนอน นอนละ ทุ่งนามาเด้อ มาติดจิกจัน มาติดจิกจันท้องแซ่ๆอยู่เฮ้ย รู้แต่มีเหตุกระโตมัน แล้วมันอยู่สิเลอ ได้ยินแต่เสียง แซ่ๆอยู่ทุกแต่ก้งไม้มันสูง มันมันสูงแล้วตอนนี้นะ ได้ยิน ได้ยินแต่เสียง เพียงกระโตมันเฮ้ย <laughs> เพื่อนน้อยเพื่อนน้อยเก่งน้อย แซ่อยู่มาแน่แห้งห้องแห้งห้องหนังบัดนี้นะ อยู่ป่ายไม้ผู้ เดี๋ยวเด้อหาเบิ่งหาโตมันก่อนเด้อ ไปอยู่สิเลอ โอ้ย แห้งหลายบัดนี้ อยู่สิเลอ นี่เด้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เด้ตาเส เห็นแล้วนี่นะเฮ้ย มันมืด เห็นตัวนึงแล้วนี่นี่เริ่มแม่แม่อยู่ รู้แต่ไม่ได้อย่างติดแบบนี้ นี่นะนี่นะลงเด้อ อยู่ที่เลอนอแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเฮ้ยแป๊บนึง นี่นะเห็นแล้วบ่นี่ นี่นะห้องอยู่นี่นี่เริ่มแม่แม่อยู่นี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 ่ เห็นแล้วนี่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 เห็นบ่ เงาเงานี่ เดี๋ยวไปหาอีกก่อนเด้อ หาตัวต่ำๆก่อน เสียงจากกระจันเลไร นี่นะนี่นะตัวนึงก็เห็นละ นี่นะ ลายคัก มาติดจิกจันเด้อ บินแซวๆอยู่ ชุดแต่มันสูงเฮ้ย นี่เด้นี่เด้มันถอนก้นลงมาแล้วตัวนี้นะ มาเด้อมาเด้อ นี่นะนี่นะแม่แมบอยู่ ถอยก้นลงมาละ จักรจันจักรจัน หลายคัก เดี๋ยวห้องเซลอยู่ มาเด้อมาติดจิกจัน หลายคัก นะถอยก้นลงมาแล้วถอยก้นลงมาแล้วตัวนี้น่ะ ไปหาตังก่อนเด้อ มาติดจิกจัน หาตังก่อน